สามีแวมไพร์ ภรรยามาเฟีย ตอนที่ 17 ไม่ใช่ลูกผม ไหนบอกว่ารู้ นี่ขับวนมาสี่รอบละ ยังไม่เห็นเจอ เดมอนยิ้มขำให้กับมิล่าที่กำลังนั่งกอดอกทำหน้ายู่ เขาก็น่าจะรู้ว่าเด็กก็พูดไปตามประสา อยากรู้อยากเห็นอยากมีส่วนร่วมไปด้วยทุกอย่าง แต่ก็ยังยอมเชื่อยอมขับรถวนในถนนเส้นนี้เกือบสี่รอบได้ นับอะไรของเธอ จู่ๆมิล่าก็ทำทีเป็นนับเลข ยกนิ้วมือเล็กป้อมของตัวเองขึ้นมานับ และดูเหมือนหนูน้อยจะเริ่มยกนิ้วเท้าขึ้นมาบ้างแล้ว เดมอนจึงรีบปราม อ่ะ ให้ยืม เขายื่นฝ่ามือใหญ่ทั้งสองข้าง กางแหมะไว้บนใบหน้าเล็กที่บังไปทั้งใบหน้า มิล่าส่งเสียง ก่อนปัดมือเขาออกแล้วจิ้มบนนิ้วของเขา 10 2 17 18 20 22 มิล่านับผิดนับถูกตามประสา มั่วละ เรียนโรงเรียนไหนมาเนี่ย นิ้วเธอก็10นิ้ว รวมนิ้วฉันอีก10ก็เป็น20จะเป็น22ได้ยังไง ไร้สาระ กลับบ้านไปได้แล้วไป เขายีหัวเล็กไปเบาๆ ไม่เสียเวลาเล่นกับมิล่าแล้ว ตอนนี้ท้องฟ้าทั้งผืนเริ่มแดงไปทั่วบริเวณ มองเห็นดวงอาทิตย์ตกอยู่หลังป่าไกลๆ แต่มิล่ายังทำท่านับอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวเดมอนอย่าเพิ่งกลับ มิล่ารีบปรามเมื่อรถเคลื่อนที่ออกไปไกลเรื่อยๆจากบริเวณนั้น ค่ำแล้วมันอันตรายนั่งนิ่งๆ เขาหันมาปรามเสียงดุ มิล่าเอี้ยวตัวกลับไปมองทางด้านหลังที่ค่อยๆปรากฏถนนทางเข้าไปยังคฤหาสน์ แต่เดมอนก็ไม่คิดที่จะฟังเลยสักนิด โอเค มิล่ายังเหลือเวลาอีก ยังไม่กลับไปตอนนี้หรอก หนูน้อยไหวไหล่บอกกับตัวเอง เดมอนจำทางได้ใช่ไหม เธอบอกให้ฉันขับวนไปมาตั้งสี่รอบ ทั้งยังนับเลขไม่ถูกอีก เรื่องอะไรจะจำไม่ได้ เขาหันมาบอกโดยที่สายตายังจับจ้องอยู่บนถนน ขับรถพามิล่ากลับไปจนถึงเพนท์เฮาส์ที่พักชั้นบน เดมอนจอดรถไว้ที่ด้านหน้าคอนโด ก่อนให้ลูกน้องรับช่วงต่อขับรถไปจอดไว้ที่ลานจอดรถด้านหลัง แล้วจูงมือเล็กลงมาจากรถ ระหว่างเดินผ่านล็อบบี้ก็บังเอิญมีเสียงเรียกชื่อของมิล่าขึ้นมาพอดี มิล่ามากับใครคะเนี่ย สวัสดีค่ะพี่ชมพู มิล่ายกมือสวัสดีตามที่แม่เคยสอน แล้วนี่มากับใครคะเนี่ย คุณพ่อเหรอคะ ชมพูขยับแว่นหนามองชายร่างสูงที่มากับมิล่าชัดๆ พอเห็นหน้าชัดเท่านั้นแหละ เธอถึงกับเซถอยหลัง ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมิล่าน่ารักขนาดนี้ เพราะพ่อทั้งหล่อแม่ทั้งสวยอย่างนี้นี่เอง งั้นพี่ไปละ ไม่กวนละ เธอโบกมือลาแล้ววิ่งออกไปก่อนเมื่อมีรถบีบแตรเรียกรออยู่ด้านหน้าคอนโด รู้จักคนไปทั่ว เดมอนแซวระหว่างที่ลิฟต์กำลังเคลื่อนตัวขึ้นไปบนชั้นบน พี่ชมพูเป็นคนที่เช่าห้องของคุณแม่มิล่าค่ะ หนูน้อยตอบตามความจริงไม่ได้ปิดบังอะไร มิล่าเคยเจอชมพูแค่ครั้งเดียวในวันที่มิลินพามาทำสัญญา แต่ด้วยหน้าตาที่น่ารักของหนูน้อยและรอยยิ้มที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้ชมพูจำมิล่าได้แม่น แล้วเดมอนพามิล่ามาที่นี่ทำไม ว้าว สวยจัง มิล่ามองผ่านลิฟต์แก้วด้วยความตื่นเต้น ยิ่งลิฟต์เคลื่อนขึ้นสูง ก็ยิ่งมองเห็นวิวและแสงไฟวิบวับจากด้านล่างได้ เกาะขอบมองทำตาลุกวาว ชอบไหม เห็นแล้วก็อดยิ้มตามไม่ได้ มิล่าดูตื่นเต้นและเล่นใหญ่ไปกับทุกอย่างจริงๆ เขาอยู่ที่นี่มานาน แต่ไม่เคยคิดที่จะสนใจมองความสวยงามนี้เลยสักครั้ง พอได้มองแล้วมันก็สวยอย่างที่มิล่าว่า ชอบ มิล่ายิ้มตื่นเต้นหันกลับมาตอบ แล้วที่นี่ที่ไหน บ้านฉันเอง เดมอนตอบก่อนอุ้มพาร่างเล็กเดินเข้าไป เมื่อมาถึงชั้นที่หมายระหว่างทางเดิน มีบอดี้การ์ดชุดดำยืนประจำจุด คอยก้มศีรษะให้กับเจ้านายอย่างนอบน้อม ประตูบานสูงเสียบเพดานถูกผลักเปิดออกมา ทุกคนที่กำลังง่วนอยู่กับการจัดมื้ออาหารค่ำถึงกับหยุดการกระทำนั้นลง มองผู้มาใหม่ด้วยความตกใจ คุณย่าโรส ชาล โซเฟีย และเดมี่ น้องสาวของเดมอน หันมามองเดมอนเป็นจุดเดียวกันที่เห็นเด็กน้อยหน้าตาน่ารักน่าชังอยู่ในอ้อมแขน คำถามมากมายเกิดขึ้นมาทันที สวัสดีค่ะ หนูชื่อมิล่าค่ะ เสียงใสเจื้อยแจ้วเอ่ยแนะนำตัวทำลายความเงียบ ทุกคนต่างก็ยิ้มเอ็นดูไปตามๆกัน แต่ก็ยังไม่กล้าถามอะไรออกมา มาทานข้าวเถอะ ย่ากับแม่เตรียมอาหารไว้ให้แล้ว โรสยิ้มต้อนรับ ไล่ทุกคนที่ยังอยู่ในอาการมึนงงให้ไปนั่งบนเก้าอี้ประจำที่ของตัวเอง ที่พวกเธอแห่กันมาที่นี่ เพราะต่างก็เป็นห่วงเดมอนกันทั้งนั้น หลังจากคืนที่เดมอนกลับจากบ้านของมิลินกะทันหัน และไม่มีใครรู้เรื่องราวว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เขาถึงออกมากลางดึกแบบนั้น แต่พอเห็นสีหน้าและแววตาที่ดูอมทุกข์ตั้งแต่วันนั้น ก็มั่นใจแล้วว่าคงเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแน่ ในทุกเดือนพวกเธอจึงนัดกันมาทานข้าวกับเดมอนทุกครั้งที่มีโอกาส แต่ละครั้งเขาก็ยังนั่งนิ่งเงียบหน้าตาเหมือนคนแบกโลกเอาไว้ทั้งใบอยู่ตลอด มีเพียงแค่วันนี้เท่านั้นที่เดมอนนั้นดูดีขึ้นกว่าที่ผ่านมา สาเหตุก็คงจะเป็นเพราะหนูน้อยที่อยู่ตรงหน้า ทุกสายตามองการกระทำของเดมอนและมิล่าเป็นตาเดียว ทั้งสองคนคงลืมไปแล้ว ตอนนี้พวกเขาไม่ได้อยู่กันแค่สองคน เดมอน มิล่าไม่ถึง ร่างเล็กบอกพลางยืดคอขึ้นให้มองเห็นอาหารตรงหน้าได้ เตี้ยก็งี้ เขาอมยิ้มพร้อมกับส่ายหน้า ถึงจะดูเหมือนไม่สนใจ แต่พอเห็นแขนเล็กที่กำลังพยายามเอื้อมหยิบไก่ทอด แต่เอื้อมเท่าไหร่ก็เอื้อมไม่ถึง ทำให้เดมอนต้องหันไปหยิบหมอนรองนั่งมาให้ มิล่ายกแขนเกาะคอของเดมอนเอาไว้ พอเบาะนุ่มวางเสร็จแล้ว หนูน้อยจึงนั่งได้ต่อ ซึ่งทุกการกระทำอยู่ในสายตาของเหล่าผู้ใหญ่ รวมถึงน้องสาวของเขาด้วย แต่ทุกคนก็ยังพยายามนั่งทานอาหารพร้อมกับสังเกตไปแบบเงียบๆ ทีนี้นั่งได้ยัง ได้แล้ว มิล่ายิ้มบอกตาเป็นประกาย เดมอนทิ้งตัวลงนั่งเก้าอี้ด้านข้าง โดยอาหารตรงหน้าเมนูแรกเป็นข้าวผัดธรรมดาที่ใส่ผักสารพัดอย่าง เป็นอาหารที่เสิร์ฟเป็นเมนูแรก ผักชี ต้นหอม หอมหัวใหญ่ ถูกเขี่ยทิ้งตามลำดับ แต่มันน่าแปลกตรงที่ทั้งเดมอนและมิล่าต่างก็เขี่ยอาหารออกมาตามลำดับเหมือนๆกัน มิล่า หนูไม่ทานหอมหรอคะ โซเฟียชะโงกหน้าเข้ามาถาม ใช่ค่ะ มิล่าไม่ชอบ หนูน้อยตอบ เหมือนเดมอนเลยนะลูก เดมอนเขาก็ไม่ชอบทานพวกนี้เหมือนกัน แต่ทานมะเขือเทศได้ น่าแปลก คุณย่าโรสเอ่ยขึ้น ซึ่งทั้งสองก็ใช้ส้อมจิ้มมะเขือเทศเข้าปากก่อนเป็นอันดับแรก ทั้งท่าทางการเคี้ยวกับจับช้อนรวมถึงการนั่งเหมือนกัน ราวกับถอดแบบกันออกมา เตี้ย อย่าเลียนแบบ เดมอนหันไปมองก็เห็นทุกอย่างที่ทุกคนว่าเอาไว้จริงๆ ใครเลียนแบบเขากินแบบนี้มาตั้งนานแล้ว มิล่าหันมาต่อปากต่อคำแล้วก้มลงไปหยิบมะนาวที่หั่นครึ่งเป็นชิ้น ซึ่งมันพร้อมกับเดมอนที่หยิบในจานของตัวเองพอดี ชิ มิล่าจี๊ปากอย่างขัดใจ มองเดมอนที่ทำเหมือนกันโดยไม่ได้นัดเอาไว้ พอแล้วลูก เดี๋ยวก็เปรี้ยวจนกินไม่ได้พอดี โซเฟียที่นั่งใกล้มิล่ารีบปราม ทว่าคำตอบที่ได้รับจากหนูน้อยทำเอาเธอชะงัก มิล่าชอบกินเปรี้ยวค่ะ มิล่ายืนยันด้วยรอยยิ้ม ตักข้าวผัดคำต่อไปเข้าปากพร้อมกับเคี้ยวตุ้ยๆ เดมอนรับรู้ถึงสายตาที่มองมาเต็มไปด้วยคำถามจึงรีบแย้งขึ้นมา เด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกผม